สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องสายฟรีอยู่ได้ไหมนะครับสำหรับเกม Genshin Impact นี้นะครับ ผมขอสรุปช่วงตั้งแต่ตอนต้นนี้เลยนะครับ ว่าสายฟรีเนี่ยอยู่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่เติมเลย ซึ่งผมสามารถผ่านทุกคอนเทนต์ของเกมนี้ได้นะครับ ทั้งกิจกรรมเอ่ยหรือว่าจะเป็นพวกบอสในแบบเอ่ยผมผ่านได้หมดนะครับ รวมถึงอ่า Abyss นะครับ ก็คือเป็นดัน Abyss ที่ว่าเป็นดันสำหรับ End Game ท้ายเกมนะครับ คนที่เล่นถึงช่วงท้ายเกมเขาจะลงกันเนี่ย ผมก็สามารถไปถึงชั้นสุดท้ายได้นะครับ แล้วก็ผ่านด้วย ซึ่งณ ณ ปัจจุบันตอนนี้ ไอ ดี ของผมเนี่ยผ่านได้แค่ หก ดาวนะครับ มันเต็มที่ เก้า ดาว ผมผ่านที่ หก ดาว ซึ่งจากที่วิเคราะห์กับเพื่อนผมแล้วแล้วครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แล้วเนี่ย ผมสามารถผ่าน เก้า ดาวได้นะครับ ผมแค่เลือกปั้นตัวละครที่ถูกต้องมากขึ้น แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดของตามทรัพยากรที่ผมมีเนี่ย ผมก็สามารถผ่าน เก้า ดาวได้ โดยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นที่ตัวอวยของผมมันก็เลยยังเก็บครบ เก้า ดาวไม่ได้เฉยๆนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีคนที่เป็นมือใหม่หลงเข้ามาบ้างนะครับ ในตอนต้นผมสรุปให้หมดแล้วนะครับ แต่ก็หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ให้มันลึกมากขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็ สำหรับคำแนะนำที่ผมอยากจะให้สำหรับคนที่อ่าอยากรู้ว่าสายฟรีเนี่ยมันอยู่ได้ไหม อยู่ได้จริงจริงไหมหรือยังไงนะครับ ก็ อย่างแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือแนวทางในการเล่นนะครับ แนวทางในการเล่นเนี่ย ผมขอแบ่งเป็นสองแนวทางนะครับ แบ่งเป็นแค่สองแนวทางนะครับ แนวทางแรกก็คือเล่นแบบจริงจังนะครับ จริงจังเกมมิ่งก็คือเราจะมีการวางแผนแล้วก็ เล่นให้จบคอนเทนต์ เล่นให้จบ Abyss เต็มเก้าดาวทุกรอบอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือสายจริงจังนะครับ สายจริงจังเกมมิ่ง ฉะนั้นแล้วสายสายจริงจังเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดพูดถึงอีกทีหนึ่งว่าเออมันจริงจังมันควรจะ มันควรจะวางแผนยังไงนะครับ กับอีกสายหนึ่งครับก็คือสาย ธรรมดานะครับ ก็คือเล่นเรื่อยๆ เล่นชิวๆนะครับ สายนี้เนี่ยอ่าตอนแรกผมเริ่มเล่นเกมนี้เนี่ยผมกะจะเล่นเป็นแบบสายนี้จริงจัง <laughs> สายสายเล่นแบบธรรมดาที่จริงจังนะครับ ก็คือผมเล่นแบบอ่ามีเวลาว่างก็เล่น ไม่จำเป็นต้อง อ่าฟิกอะไรมากมายนะครับ เล่นแบบมีความสุขนะครับสำหรับสายนี้ก็ผมก็จะมีคำแนะนำให้ระดับหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีสองแนวทางจะเล่นแบบไหนก็สามารถเล่นเป็นสายฟรีได้อยู่ได้แน่นอนครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงผมรับประกันได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อระวังให้ด้วยนะครับในช่วงท้ายๆ แต่ก็ผมขอพูดถึงตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ว่าสำหรับข้อระวังสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะครับ ให้ระวังก็คือ อ่าสายฟรีของเราเนี่ยทรัพยากร จะน้อยกว่าสายเติมอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วการที่จะ action หรือจะกด เปิดกาชาหรือจะกดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีผล ไม่มากนะครับ <laughs> ผมจากจากประสบการณ์ของผมนะการกดกาชาเนี่ยเอาเอา Primogem ไปกดกาชาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการเปิดกาชาด้วยในคลิปนี้นะครับ มันมีผลไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับแต่ แต่ว่ามันจะ ความคุ้มค่าของมันเนี่ย มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดเรากดมั่วๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปแนะนำทีทีละขั้นตอนแล้วกัน สำหรับข้อควรระวังก็ที่จริงมันมีมากกว่านี้นะครับแต่ก็ค่อยๆคิดได้แล้วผมก็จะพูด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 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับสายจริงจัง กับสายเรื่อยๆนะครับผมจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่า ถึงถึงจะบอกว่าแนวทางการเล่นเนี่ยมันเล่นได้หลายแนวทางมันแล้วแต่แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับแต่คำแนะนำที่ ที่ดีเนี่ยผมก็จะแนะนำไป ทั้ง ทั้งสองสายเลยนะครับรวมๆกันไปเลยนะครับจะได้แบบว่าเออได้ความรู้แล้วก็ได้แนวทางได้ ได้แนวทางเผื่อว่าใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ย ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เผื่อที่จะเออเกมนี้ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆนี่นานะครับโอเคอย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ แนะนำของ ของเกมนี้เลยนะครับแนะนำการเปิดกาชาครับ <laughs> เปิดตู้กาชาอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ทำไมผมถึงต้องมาแนะนำเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะครับมักจะเล่นตามตัวละครที่เราอวยตัวละครที่เราชอบนะครับอย่างผมเนี่ยอยากได้ตัวละครคามิสโตะอายาโตะตัวนี้มากๆเลยนะครับแต่ว่า ผมวางแผนมาดีไม่พอนะครับทำให้ สายฟรีอย่างผมเนี่ย อาจจะไม่ได้ตัวละครนี้มาครอบครองในเร็วๆวันนะครับฉะนั้นแล้ว ผมเลยมาแนะนำเรื่องกาชาก่อน โอเค อ่าสำหรับกาชาเกมนี้นะครับ สำหรับ กาชาเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่เราจะสามารถเปิดกาชาได้เนี่ย โดยที่เราต้องมีตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะหาได้จากไหนนะครับเราสามารถมาที่ร้านค้าก่อนนะครับ เราสามารถเล่นทำ quest ในเกมนี้ไปเรื่อยๆหรือว่าจะเปิดกล่องสมบัติตาม map เนี่ยเพื่อจะเก็บแต้มมาซื้อ อ่าเพื่อมาซื้อมันได้นะครับฉะนั้นแล้ว สำหรับสายฟรีผมเลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนอยู่รอดแล้วก็สามารถมีตัวละครอวยได้แน่นอนนะครับแค่เราวางแผนดีๆหน่อยเนาะ ก็สำหรับตัวเพชรที่เราต้องจ่ายเพื่อซื้อ สำหรับค่าใช้จ่ายที่เราต้องซื้อไปสุ่มนะครับก็คือ Primogem อันนี้นะครับตัวอันนี้เนาะซึ่งเราได้จากอย่างที่ผมบอกไปนะครับได้จากอ่า quest เอยอะไรเอยกิจกรรมเอยมีแจกอยู่เรื่อยๆนะครับในแต่ละเดือนแต่แต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถเก็บได้ประมาณ สิบ roll ได้นะครับสิบ สิบ roll เนี่ยหมายถึงว่าผมสามารถสุ่มได้สิบครั้งนะครับอันนี้คือโดยประมาณนะที่จริงมันบางเดือนมันอาจจะไม่ถึงนะครับก็อยู่ที่กิจกรรมกับความขยันของเราด้วยเนาะก็อาจจะไปเปิดกล่อง เปิดกล่องตามแบบ ได้มาด้วยอะไรหลายๆอย่างครับความสำเร็จเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่ง เกมนี้นะครับ การสุ่มนี้เนี่ย มันมีแบบสุ่มครั้งเดียวกับสิบครั้ง และมันจะนับโรครับ โรคืออะไรโรคือการนับจำนวนครั้งในการที่เราเปิดตู้เปิดเปิดกาชานี้นะครับซึ่ง เมื่อเราเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งจะนับเป็นหนึ่งโลเราจะกดหนึ่งครั้งหรือสิบครั้งเนี่ยมานับรวมกันนะครับ เมื่อเรา เมื่อเราเปิดครบเก้าสิบ นะครับมันจะการันตี ตัวห้าดาวให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีตัวห้าดาวให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า เรากดสมมุตินะครับทุกคนยังไม่เคยกดเลยเนี่ยกดครบเก้าสิบปุ๊บเนี่ยมันการันตีตัวห้าดาวตัวสีทองเนี่ยให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับแต่มันจะสุ่มนะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ตัวหน้าตู้ครับก็ก็คือหน้าตู้ที่เห็นอยู่ก็คืออายาโตะตัวนี้นะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้อายาโตะ กับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็นตัวห้าดาวตัวอื่นนะครับที่มีที่มีคำในในในคำอธิบายนะครับซึ่งเราไปสามารถ อ่า อ่านได้นะครับ โอเคซึ่ง เมื่อเรากดครบเก้าสิบแล้วเนี่ยเราจะสุ่มใช่ไหมครับว่าจะได้ตัวหน้าตู้ไหมหรือว่าจะได้ตัวอื่นนะครับหลังจากที่สุ่มครบครบแล้วเนี่ย ครั้งถัดไปนะครับจะการันตีตัวหน้าตู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวหน้าตู้จริงๆแบบว่าชัวร์ๆเนี่ย เราต้องกดทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งนะครับหรือหนึ่งร้อยแปดสิบโลเนี่ยคือยังไงก็ได้ตัวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่หลุดแน่นอนนะครับก็คือ ถ้าเกิดครั้งครบเก้าสิบปุ๊บเราพลาด เก้าสิบถัดไปยังไงก็ได้แน่นอนซึ่งมันเป็นการการันตีที่ อ่าถ้าเรามีตัวอวยในใจอย่างนี้ครับเราก็เก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเลยก็ได้สำหรับบางคนผมเห็นบางคนก็เก็บหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับก็คือไม่เปิดเลยเลยตัวไหนมาก็ไม่เปิดเราจะรอตัวอวยอย่างเดียวรอตัวอวยเรามากับรีรันมาอยู่หน้าตู้ปุ๊บแล้วก็กดเปิดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับมันเป็นการวางแผนสำหรับ อ่าสำหรับสายฟรีที่ ที่ชิวๆชิวๆนะครับอยากได้ตัวอวยอยากอยากเล่นตัวอวยอยากมีตัวละครตัวอวยอะไรเงี้ยเราก็เก็บไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ อ่าสายฟรีเนี่ย เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่เริ่มเล่นในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะ อาจจะเปิดหาตัวห้าดาวสักตัวสองตัว ก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะวางแผนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลังก็ได้ อ่ะ อย่างแล้วก็จะมีคำแนะนำสำหรับการเปิดกาชานิดนึงตรงที่ว่า เมื่อเราเปิดไปสักประมาณสักเจ็ดสิบโลนะครับประมาณแถวๆ หกสิบเจ็ดสิบโลขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ตัวละคร ห้าดาวแล้วนะครับมันจะมันจะไม่เก้าสิบทุกครั้งนะบางคนกดครั้งเดียวได้เลยนะมันก็แล้วแต่ดวงเนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค สำหรับกาชาก็หมดแล้วนะมันมีกาชาตู้ถาวรอีกที่ให้เรา อ่าที่มันแจกแจกมันแจก แจก <laughs> เขาเรียกอะไรแจกจากหลายอย่างด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมีตู้ตู้การไอ ตู้ limited นะครับ กับตู้ถาวร ซึ่งมันมีตู้อาวุธด้วยนะ ซึ่งไอ้ตู้อาวุธเนี่ยมาแล้วแต่คนนะครับ สมมุติว่ามีบางคนเนี่ยเล่นเล่นมานานแล้วเนี่ยตัวละครก็ครบแล้ว หรือว่าตัวละครที่อยากได้ก็มีหมดแล้ว บางคนก็ไปเปิดตู้ตู้นี้ต่อนะครับ ซึ่งสายฟรีที่เป็นสายจริงจังนะครับ สามารถหลังจากที่ได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็มานั่งนั่งรอเปิดอาวุธที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งการการันตีอาวุธก็อ่ามันต่างจากตัวละครนิดหนึ่งนะครับ ตัวละครเนี่ยตู้ตู้ตัวละครเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเปิดไปประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ โลแล้วครับ แล้วผมหยุดเปิด และพอเปลี่ยนแพทถัดไปเนี่ย ตู้มันเปลี่ยนเนี่ย ไอ้เจ็ดสิบครั้งนั้นเนี่ยที่ผมเปิดไว้เนี่ย เกมมันยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับ ก็คือพอตู้ใหม่มาปุ๊บ ผมเปิดอีกแค่ ยี่สิบ ครั้ง ก็กล่องอ่าตัวละครทองก็ออกแล้วนะครับ ห้าดาวก็ออกแล้ว แต่ว่าตู้อาวุธเนี่ย ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ มันไม่เก็บไว้ให้เรานะครับ <laughs> พอมันไม่เก็บไว้ให้เราเนี่ย การที่เราจะเปิดหาอาวุธที่เราต้องการเนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญพอสมควรนะครับ ก็คือไปสุ่มแรนดอมอีกทีนึง ว่าจะได้อาวุธทางซ้ายหรืออาวุธทางขวาในหน้าตู้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับตู้อาวุธมันจะมีการกำหนด การกำหนดการันตีให้เราเลือกได้อีกว่าเราอยากได้อาวุธแบบไหนยังไงนะครับ ซึ่งในส่วนของสายฟรีเนี่ย ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ สไตล์สายสายผมเอง <laughs> สไตล์ของผมเนี่ยคือผมไม่สนอาวุธเลยนะครับ ก็คือผมแทบไม่กดตู้อาวุธเลย เพราะมันไม่เก็บการันตีให้เรานะครับ ผมก็จะไปเปิดแต่ตู้ตัวละครแหละ แล้วก็เราอยากเราเราเล่นเกมนี้เพราะว่าเราอยากได้ตัวละครที่เราชอบนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ย อ่า อาวุธถ้าเกิดใครเล่นจริงจังเนี่ยก็แนะนำว่าวางแผนดีๆในการเปิดตู้อาวุธนะครับ เพราะว่าเกมมันจะทำให้เกมง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดเรามีอาวุธทองขึ้นมานะครับ อาวุธห้าดาวที่มันเหมาะกับตัวละครที่เราเล่นอยู่ในตี้อะไรอย่างนี้นะครับ มัน มัน มันเจ๋งมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีนะครับ ถ้าเกิดวางแผนในการเปิดได้เนี่ย ถือว่าแจ่มเลย แต่สำหรับผมแล้ว ผมอยากจะเล่นตัวละคร <laughs> เรา เราอยากได้ตัวละครที่เราชอบนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยทำใจนะครับ ไม่เปิดตู้อาวุธเลยเนาะ ส่วนตู้ถาวรเปิดได้เรื่อยๆนะครับ เปิดได้เรื่อยๆ หรือว่าจะรอแบบว่ารอตัวสีดาวที่เราชอบมันมาอยู่ในตู้ถาวร อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตู้ถาวรนี้ก็แล้วแต่เนาะ โอเค ก็สำหรับคำแนะนำช่วงต้นมีประมาณเท่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปมันจะยาวขนาดไหนเนาะ เพราะผมไม่มีการเขียนสคริปต์ไว้เผื่อ <laughs> เผื่อด้วยผมคิดอะไรออกก็จะพูดแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับ อ่า อยากจะแนะนำถัดไปเนี่ยก็คือการวางแผนการเล่นครับ การวางแผนการเล่นเนี่ย อย่างที่ผมบอกเรื่องตู้กาชาไปแล้วเนี่ย อ่า มันจะมีในส่วนนี้ครับ โอเค ในส่วนนี้ก็คือใน ในหน้าต่าง หน้าต่างการแลกเปลี่ยนนี้เนี่ยเวลาเราเปิดตู้ตู้เปิดเปิดตู้สุ่มสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมาเราจะได้พวกพวกนี้นะครับมา มาแลกของ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย สำหรับสายฟรีอย่างผมนะ ไอหน้านี้เนี่ยผมจะแลก อ่าแลกตัวสุ่มอย่างเดียวนะครับ ใจจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อาวุธอะไรเงี้ยมันก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าผมลองคำนวณดูแล้วอ่ะ ตามตามตามความชอบผมนะ ผมอยากได้ตัวละครใช่ไหมครับ ผมเลยเน้นไปที่ที่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้กด ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่กดเด็ดขาดนะ ไม่เอาเด็ดขาดเนาะ ต่อมาคือตัว Stardust นะครับ Stardust คืออ่าตัว ตัว Stardust Stardust อันนี้เนี่ยเราจะได้มากกว่า ตัวตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ปกติผมจะแลกแค่ แค่ตัวนี้เนาะ เพราะเราจะเอาไปสุ่มต่อ ซึ่งมันได้ ประมาณอ่าเดือนเดือนละ น่าจะน่าจะรอบเดือนนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเดือนหรือกี่สิบสิบสี่สิบวันนะครับ เราจะเปิดได้ เราจะมาแลกได้ห้าเม็ดต่อต่อรอบนะครับ ซึ่งพอแลกเสร็จเนี่ยเราก็ต้องรอรอไปนะรอรอมัน cooldown ไป ซึ่งผมปกติผมจะแลกแค่นี้ เพราะว่าผมเปิดกาชาน้อยนะครับ จะแลกแค่นี้ ส่วน อันนี้เนี่ย มือใหม่หลายคนเนี่ยชอบชอบกดอันนี้กัน ซึ่ง ถามว่ากดได้ไหม อย่างผมเองเนี่ย บางทีถ้าเกิดมันเหลือเยอะมากๆเนี่ย ผมก็กด เนาะ คือถ้าถ้าแค่กดสองอันเนี่ย ยัง ยังปัญหามันยังน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเผลอกดอันนี้บ่อยๆเนี่ย แล้ว ไอ้ตัว Stardust เนี่ย มันน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ย และเราเก็บ stack ไปเรื่อยๆครับ หมายถึงว่าเราเก็บไม่เปิดกาชาเลย เราจะรอตัวที่เราชอบผ่านไปเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยไอ้ Stardust เนี่ยมันจะหมดไวมากนะครับ เพราะเราไม่เปิดเลย พอเราไม่เปิดเลยเนี่ย พอไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย เราจะจะมีไม่พอมีไม่พอจะแลกอันนี้นะครับ อันนี้ต้องแลกทุกครั้งอยู่แล้ว มันเป็น <laughs> มันแทบจะเป็นข้อบังคับอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราเราชอบนะครับ มันเป็นข้อบังคับอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วอย่างอื่นเนี่ยมันมาล่อล่อตาล่อใจเราล้วนๆครับ เพราะอย่างอื่นเนี่ยเราสามารถลงหาได้ นะครับ เราสามารถลงหาได้ทั้งนั้นเลย มันมาล่อตาล่อตาล่อใจเราเฉยๆนะครับ ผมก็เคยแลกพลาดไปหลายครั้งเหมือนกัน เพราะว่าขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจไปตีตี monster เราก็เลยแลกซะเลย เพราะเราคิดว่าเรามีตั้งหลายพันนี่ ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนะแต่พอ พอเราเก็บ stack กาชาเนี่ย เก็บ roll กาชาไว้เนี่ย เพื่อจะเปิดตัวอวยเนี่ย เกือบจะไม่มีแลกกันเนี่ยครับ จนบางครั้งเลยแบบว่า เอ้ย เดือนนี้ไม่ เดือนนี้ไม่มีแลกแล้วอ่ะ เราก็ต้องไป ไปเปิดสักสิบครั้งนะ เปิดสักสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง เปิดสักสิบ roll ยี่สิบ roll เพื่อจะเอา Stardust ตัวนี้มา มาแลกนะครับ ซึ่ง ก็สำหรับมือใหม่เนี่ย ผมคิดว่า ทุกครั้งที่มีคนเตือนเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็เปิดอยู่ดี <laughs> สุดท้ายแล้วเราก็เอาเอามันไปใช้อยู่ดี ก็ขอให้ใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับ โอเค ในในส่วนของการวางแผนการเล่นเนี่ย ก็คือสำหรับสาย เรื่อยๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเราทำ quest ทำอะไรของเราไป เก็บเก็บอะไรของเราไปนะครับส่วนสายจริงจังเนี่ยต้อง ต้องพูดถึงนิดนึงก็คือเรื่องของ อ่า เรซินนะครับ ไอตัวเรซินตัวเนี้ยครับ สายจริงจังนะเคลียร์ทุกเคลียร์ทุกเขาเรียกว่าเคลียร์ทุกครั้ง เคลียร์ทุกวันให้มันไม่ตันนะครับเนี่ยมันจะเต็มหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมครับพยายามเคลียร์ไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆอันนี้มันเคลียร์จากการที่เราลงไปลงดันไปหา artifact มาใส่เสริมสร้างเสริมพลังตัวละคร ลงไปหาลงสู้กับบอสอะไรเงี้ยมันใช้อันนี้ทุกครั้งนะครับ ฉะนั้นแล้ว สำหรับมือใหม่แล้ว สายจริงจังนะก็เคลียร์ทุกครั้งนะครับสำหรับสายชิวๆเนี่ยผมก็ยังเชียร์อยู่นะเชียร์ให้เคลียร์นะครับเพราะว่า ต่อให้ ต่อให้เรามีตัวละครที่เราชอบแล้วมันเรายังไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถใช้เรซินตัวเนี้ย เก็บเก็บพวกนี้ได้ครับ เนี่ยเก็บพวกของบอส ไว้รอตัวละครที่เราชอบได้นะครับ เก็บพวกของทำอาวุธไว้รออาวุธที่เราชอบได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคซึ่งผมกังวลว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเกินไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอปิด จะขอปิดเร็วๆนี้เลยแล้วกันนะครับก็สำหรับการวางแผนการเล่นก็เคลียร์ดีๆนะครับเคลียร์ quest รายวันทุกครั้ง quest รายวันอยู่ตรงนี้นะครับที่จริงผมอยากจะทำคลิปแยกซะด้วยซ้ำนะครับไอ้ quest รายวันเนี่ยเพราะว่าครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมเผลอผมไม่รู้ว่ามันมี quest รายวันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะทำแยกไว้ใน playlist เก็บไว้นะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนมีเพื่อนที่ผมรู้จักอยากจะชวนหรือว่าแฟนเพจที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนอยากจะ ได้คำแนะนำอะไรเงี้ยผมจะได้ส่งคลิปไปให้เขาก็อันนี้น่าจะเป็นแนวทางการทำคลิปของของช่องนี้ในในช่วงแรกนี้นะครับก็อาจจะทำเป็น อ่า playlist ไว้สำหรับมือใหม่เหมือนเดิมนะครับผมก็ ผมก็เล่นเกมนี้มา ก็ใกล้ใกล้จะครบปีแล้วนะครับใกล้กับผมนี่ไม่รู้กี่วันที่จริงมันมีวันบอกอยู่ใน ในแอปเกมด้วยนะครับซึ่ง สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงจังก็อย่าลืมโหลด HoYoLab นะครับมาด้วยเพราะว่าในแอป HoYoLab เนี่ย เขามีแจกของนะครับมีแจกของทุกๆวันแค่เราล็อกอินเข้าไปนะครับก็มันเป็นแอปพลิเคชันที่มันเหมือนกับเป็นบอร์ด บอร์ดพูดคุยของเกมนี้ครับเรียกว่าผมโหลดมาครั้งแรกนึกว่าจะมาแค่ล็อกอินอย่างเดียวแต่พอเปิดเข้าแอปไปปุ๊บเนี่ย เห็นเหมือนอย่างอย่างกับกลุ่ม <laughs> อย่างกับกลุ่มเฟซนะครับคือโอ้โหทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยเขาเม้นกันสนุกมาก fan art มาลงรูปหรือว่าจะเป็นคอสเพลย์ต่างๆของเกมนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเลื่อนเผลอๆเลื่อนไปเนี่ย <laughs> ใช้เวลาไปหลายนาทีเหมือนกันนะเพราะว่ามันเพลินมากนะครับก็แนะนำว่าโหลดโหลดดูนะครับไม่ไม่เสียหายอะไรเนาะ โอเค ข้อควรระวังผมก็บอกไปแล้วนะครับ การวางแผนการเล่นผมก็บอกไปแล้วผมคิดคิดว่า น่าจะพอคร่าวๆสำหรับ สายฟรีแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่สายฟรีที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมือใหม่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ข้อข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะให้ระวังก็คือเรื่องของ ระดับโลกนะครับระดับโลกกับแรงนักผจญภัยตรงนี้เนี่ย พยายาม อัพ rank นะผจญเออัพระดับโลกเนี่ยตาม rank ของเราไปเรื่อยๆนะครับถึงจะสู้กับมอนยากหน่อยในช่วงแรกนะครับเวลาเราอัพตามตามเลเวลของเราเนี่ย อ่ามันจะสู้ยากหน่อยแต่ว่ามันคุ้มค่าแน่นอนครับเพราะยิ่งเราอัพโลกแล้วยิ่งได้ของเยอะแล้วก็ อ่าผมเห็นเห็นในกลุ่มบางคนเนี่ยดองนะครับ คือสำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าพอเลเวลเราถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราจะไปขั้นต่อไปเนี่ยเราต้องอัพโลกนะครับ พอเราไม่อัพโลกเนี่ย เราไปทำ quest หรือเราไปทำตีบอสอะไรเงี้ย อี เอ็กซ์ พี ของเราเนี่ยมันจะ stack เก็บไว้ครับ อย่างตอนแรกมันตันพันหนึ่งอย่างเงี้ยและเราไม่ยอมอัพใช่ไหมครับ มันจะเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แต่มันไม่อัพเลเวลเราพอเราไปปลดระดับโลกเนี่ยเลเวลเราก็จะทะลุทะลุหลอดนะครับพอมันทะลุหลอดเนี่ยทำให้เราเล่นยากขึ้นเยอะนะครับก็มันเป็นคำเตือนที่ อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่ก็ขอให้คนที่เริ่มเล่นใหม่หลายๆคนนะครับหรือว่าเป็นสายฟรีเองก็ตามเนี่ยพยายามดัน พยายามดัน ระดับโลก ให้มันสูงๆเข้าไว้นะครับ โอเคแล้วก็เคลียร์ quest รายวันอะไรแบบนี้ให้ให้ครบทุกครั้งครับทุกๆวันเคลียร์เคลียร์เรซิน ผมสรุปผมสรุปตอนจบเลยนะครับโอเคผมได้ผมได้ข้อสรุปก่อนปิดคลิปแล้วนะครับก็คืออ่าอย่างแรกนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นสายชิลสายจริงจังเอ่ยสำหรับมือใหม่สำหรับเกมนี้เอ่ยเราอยากเล่นเกมนี้เพื่อได้เปิดตัวละครที่เราชอบมาเล่นนะครับหรือว่าชอบอ่า ระบบ gameplay ของมันซึ่งเดี๋ยวหลายๆในอนาคตก็อาจจะผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ gameplay เกมนี้เนาะ ก็ คำแนะนำนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับ เคลียร์ quest รายวันทุกครั้งนะครับเคลียร์ quest รายวันที่เป็น quest สีม่วง ทุกครั้งนะครับอย่างที่สองนะครับเคลียร์เรซินนะครับ ให้หมดทุกครั้งนะครับ อย่างที่สามนะครับ เคลียร์ ตัว Battle Pass อันนี้นะครับ ทุกครั้ง นี่เนาะเคลียร์ทุกครั้งให้มันให้มันเลเวลตัน แค่นี้ครับสำหรับสายฟรีก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายๆแล้วก็ได้มีตัวละครที่เราชอบมา ให้ อยู่ใน ไอ ดี ของเรานะครับก็วางแผนดีๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ เรียกว่า คลิปนี้เนี่ย ไม่มีสคริปต์แล้วก็อัดแบบ <laughs> อัดแบบ ไฟแลบมากนะครับก็ขอบคุณครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับใครที่สงสัยอะไรหรือว่าอยากจะให้คำแนะนำอะไรผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือจะติดตามผมได้ในแฟนเพจนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนและฝันดีทุกท่านนะครับบ๊ายบายนะครับอ้อก่อนจากกันไปนะครับก็ ในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าผมมี playlist หรือว่าคำแนะนำสำหรับมือใหม่เยอะๆแล้วเนี่ยผมก็จะมาโพสต์ คอมเมนต์นะครับแล้วก็ใน description ของคลิปนี้แล้วก็ในคอมเมนต์ของคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแปะลิงก์ playlist ไว้ให้นะครับสำหรับมือใหม่เผื่อในอนาคตนะครับตอนนี้ยังไม่มีหรอกนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูจนถึงตรงนี้เนี่ยแล้วยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าตกผมได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินนะครับก็คือมันมีบ้านของตัวเองครับ <laughs> บ้านของตัวเองในเกมนี้มีครับเราสามารถเข้าไปสร้างบ้านได้สามารถเอาตัวละครในเกมของเราเนี่ยไปอยู่ในบ้านกับเราได้มันก็คือการน้ำชานั่นเองนะครับผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับการน้ำชาอันนี้เนาะ อ่า อ่าพอทำ quest ไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยอ่าทำจบจบเมืองหลีเย่เนี่ย จบเมืองเมืองจีนหลีเย่นี้นะครับแล้วเราก็มันจะมี quest ที่เราสามารถ อ่าทำเพื่อเอาการน้ำชานี้มาได้นะครับพอเรากดเข้าการน้ำชาไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปที่ อ่าเหมือนเป็นบ้านของเรานะครับซึ่งบ้านของเราเนี่ยสามารถครีเอทีฟยังไงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเอ่ยตกแต่งสวนเอ่ยตกแต่งบ้านเอ่ยแล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาเดินในบ้านได้มาถ่ายรูปในบ้านเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับซึ่ง อ่าบ้านเนี่ยโอ้ผมผมวาร์ปเข้ามาข้างในข้างในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมออกนอกบ้านก่อน ซึ่ง อ่าเราเราสามารถเอาสัตว์สัตว์ที่เราจับมาได้หรือว่าอ่าซื้อ หมาแมวอะไรพวกนี้เข้ามาเลี้ยงไว้ในนี้ได้ ด้วยนะครับแล้วก็สามารถจัดต่างๆได้อันนี้คือส่วนของ นอกนอกการน้ำชาหรือนอกบ้านนะในการน้ำชาแต่อยู่นอกบ้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถปรับแต่งได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังปิดปรับปิดปรับปรุงโหมดการปรับแต่งอยู่ผมอาจจะเปิดให้ดูตรงนี้ไม่ได้นะแต่ว่ามันสามารถที่จะ แต่งบ้านได้เนี่ยมันเป็นระบบที่ตกผมเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝันดีอีกรอบบ๊ายบายนะ